7K แม่งตัวใหญ่ชิบหาย What the fuck สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะฮะ วันนี้ก็ อยู่กับการสอนลง mod GTA อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี mod ไดโนเสาร์นะครับมานำเสนอกันนะครับ เป็น mod ที่ ผมเห็นแล้วโอ้โหมันสุดยอดมากนะครับ จะมีไดโนเสาร์นะครับเราจะไปบวกกับไดโนเสาร์กันนะครับ แต่ก่อนที่ไปบวกครับ เรามาสอนลงกันก่อนนะครับ ขั้นแรกก็มี GTA ครับผมที่มี Keo เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีโปรแกรม IMGED2 นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าไอ้2โปรแกรมนี้เอาจากไหนนะครับ ดูคลิปได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่า เลื่อนไปท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ วิดีโอ สอนนะฮะพื้นฐานให้นะครับนะโอเค ตามนั้นนะสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาดูchannel ผมนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็มาเรามาสอนวิธีลงกันครับ ก่อนจะลงครับอย่าลืมกระทืบไลค์ครับ กระทืบไลค์ตอนนี้เลยนะฮะให้ถึง100ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อจะ ให้ทำ mod ดีๆต่อไปนะครับ โอเคเรามาดูวิธีลงกันครับผมเข้าไปใน โฟลเดอร์ ของไดโนเสาร์นะครับ ก็มันบอกว่า อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะฮะเปิดผิดไอ้ฮัมอันนี้เป็นอีก mod หนึ่งเดี๋ยวผมค่อยสอนนะครับ mod นี้เจ๋งเหมือนกันนะครับ นะ ตัวนี้นะครับ มันบอกว่า Clio โอเค copy ไปครับผม นะ copy ไป วางลงไป นะครับ ส่วนอันนี้ GTA 3 นะครับ เราก็ต้องใช้โปรแกรมตัวนี้นะฮะ หาว่า ตัว game เราอยู่ในไดไหนนะฮะของผมได้ E GTA San แล้วก็ GTA San ครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ได E GTA San GTA San นะฮะ แล้วก็มาที่โมเดล แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ที่เรียกว่า GTA 3 แล้วก็กดเปิดเข้าไปครับ แล้วก็กดลูกศรลงนะครับ เพื่อเอา mod เข้ามานะฮะ mod ผมอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะฮะ โอเค เปิด Import เข้ามาครับ ดาวน์โหลด แล้วก็อันนี้ เข้าไป to มันจะมีไอ้นี่แหละครับ พวก skin ของ ไดโนเสาร์มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากัน นะฮะ แล้วก็กด save เลย ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไดโนเสาร์จะหน้าตาเป็นเยี่ยงใดกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ในตัว game กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พวกไดโนเสาร์ทั้ง3นั้นอยู่ที่ใดกันบ้างนะครับ มาเรามาที่ map กันครับ โอเค นะ โอเค เมาส์ผมเลื่อนไม่ได้อีกแล้วนะครับ กดไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเคได้แล้ว <laughs> นะฮะก็ มันจะอยู่ตรงนี้ครับแถวๆตรงนี้1ตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาตัวนี้กันก่อนนะครับ โดยการขี่รถไปนะครับ นะออกบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับผมเสกรถได้ไม่เป็นไร นะฮะเรามีรถแรงประจำ ตำบลแล้วฮะ <laughs> รถแรงประจำตำบล โอเคไปกันเลย นะครับไปดูกันว่า มีจริงหรือเปล่านะฮะไดโนเสาร์นะครับไปแบบรวดเร็วทันใจนะครับ มา ไปกันเลยอุ๊ยตัดหน้าตัดหน้ามีตัดหน้าเล็กน้อยถึงปานกลาง มานะครับอยู่ประมาณแถวๆชายหาดนะครับข้างๆชายหาดนะฮะมันจะมีอยู่ ไป นะครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วรถแรงครับมาแป๊บเดียว นะ โคตรไว นะครับมีน้องๆถามมาเยอะมากนะว่าพี่ใช้ EMD ตัวไหนครับมาทุกคลิปเลยนะฮะทุกคลิปที่ผมใช้ EMD ตัวนี้มีคนถามมาทุกคลิปเลยนะครับก็ เดี๋ยวจะใส่ให้ที่ลิงก์ด้านล่างอีกเช่นเคยนะครับ นะเป็นลิงก์วิดีโอเลยนะครับอยู่แถวๆนี้แหละครับ ตรงนี้มีร้านด้วยเหรอ ไม่ค่อยได้มานะฮะผมจะจอดไว้ตรงนี้ นะครับผมลืมเตรียมอาวุธเอ้ยนี่ครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกแล้วนะฮะว่ามีใครอยู่แถวนี้นะครับ ใช้คาตานะได้หรือเปล่าวะ นะฮะ RPG มาเลย มาดูดิ หน้าตาเป็นยังไงครับผมเห็นแล้วนี่ไงยัดเค ยืนอ้าปากอยู่เลย ฮะ ฮะเอา มีหลบด้วยมีหลบด้วยนี่ครับมันจะถือดาบด้วยนะ จะถือดาบเพื่ออะไรจะมาฟันกูเหรอ จะมาฟันกูเหรอนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง นั่งเลยนั่งเลยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์โดน EMD ตัวนี้ครับแม่งพากากไปเลยนะฮะ อะไรครับอะไรครับ นี่ไงฟัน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 อีกฟันอีกตายหรือเปล่าจะตายหรือเปล่า น่าจะไม่ตายนะครับไดโนเสาร์ทั้ง3เลยนะครับ ขอดูหน้าตาแล้วกัน โอ้โห ตัวเล็กอยู่นะตัวนี้ ชื่ออะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมไม่ค่อยรู้เรื่องไดโนเสาร์รู้จักแต่อะไรนะไทโนซอรัสกับทีเล็กนะฮะตัวนี้ทีเล็กหรือเปล่าไม่รู้ นะครับตบแม่งเลยตบแม่งเลยตบแม่งเลย ยิงด้วย RPG ดิ นี่ไง นี่อุ้ยโอ้โหมันตบกูเว้ย โอ้ยตบ ลุกขึ้นลุกขึ้นบ่าวลุกขึ้น แม่งทับกูแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนี่นี่นี่ โอเค สรุปแล้วมันไม่ตายนะครับ <laughs> นะฮะประมาณนั้น เราคงต้องไปหาตัวอื่นต่อนะครับเราไม่ว่างเล่นกับมันเยอะนะฮะ เราไปดูตัวต่อไปกันครับผม นะอยู่ใกล้ๆแถวเกือบจะเข้าแบ็กโอเบยอนเลยนะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ โอเค ไปดูกันเลย นะครับ ขี่ไปเลยนะครับอยู่แถวๆไอ้รถผีสิงนะครับรถผีสิงที่มันไหลลงมาได้ นะฮะตรงนั้นเขาเรียกว่าแบ็กโอเบยอนนะฮะเป็นที่ที่ลึกลับที่หนึ่งของโลสซานโตสนะฮะไอ้พวกนี้มันนอนอาบแดดอะไรแถวนี้วะเนี่ยระวังโดนเหยียบนะเฮ้ยนั่นไงนั่นไง กูพูดแล้วนะเฮ้ยพูดแล้ว นะครับระวังโดนชนด้วย นะครับผม ไปกับขี่ผมเนี่ยทำมาดีนะครับ ไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ถูกแล้ว ไป เข้าไปเลยครับผม มา ตรงนี้จะมี Easter egg นะฮะจะมีอยู่หรือเปล่าวะ มีเนี่ย Easter egg นะครับ <laughs> โอเค ไป เรามาเพื่อตามหา ไดโนเสาร์นะครับไม่ได้มาดู Easter egg นะไปดูกันเลยไป หลบไปโอ้โหรถเยอะชิบหาย รถจะเยอะอะไรแบบขนาดนี้ นะจะไปไหนกันนักหนาพวกเองเนี่ย นี่ไงเสยท้ายให้ทีหนึ่ง พังหรือเปล่าพังด้วย มาดูดิ โอ้รถไถนาเอ้าชนกันอีกวัดอะไรวะ นี่เราพังหมดแล้วครับทางตรงคือทางที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเรานะครับ นะไป มาลงไปเลยนี่ครับนี่รถผีสิงนะครับนี่รถพวกนี้นะครับก็คือรถที่ไหลมาเองนะฮะ อยู่ตรงไหนนะ ผมมาถูกที่หรือเปล่า ถูกที่หรือเปล่าเนี่ย หลอดเลือดไม่เห็นขึ้นเลย หรือว่าอยู่ด้านบนนี้วะ อยู่ด้านบนหรือเปล่าวะ ขอขึ้นไปดูด้านบนนะเผื่อขึ้นนะครับหลอดเลือด นี่มันจะมืดค่ำกันอีกแล้วหรือนี่ What the fuck the fucky อ้าวเจอรถผีสิงอีกคันหนึ่ง ไหน มีหรือเปล่า เจอหรือเปล่าเนี่ยจะเจอหรือเปล่า อยู่ไหนวะ เอ้าไม่เห็นมีเลย สามานะเนี่ย สามานะเนี่ย นะ โอเคครับตอนนี้ผมเจอแล้วนะฮะนี่ครับ 7K แม่งตัวใหญ่ชิบหาย What the fuck What the fuck น่ากลัวมากฮะตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ โหเดินอย่างน่ากลัวนะฮะเราจะเอามีดไปฟันเช่นเคยครับ บวกครับบวกบวกไหนอุ้ยโอ้โหมันเหยียบกู What the fuck มาเจอตอนดึกๆใกล้จะดึกโอ้โหดูหน้าตามันครับโดน EMD ตัวนี้ก็ไปนะฮะโอ้โหยิ่งน่ากลัวไปอีกยิ่งน่ากลัวไปอีกตัวมันอยู่ไหนวะตัวมันอะตัวมันอุ้ยนั่นไงนี่ไงโอ้เจอแล้ว นี่อุ้ย มันตบกูตบกูอุ้ย What มึงเจอมึง โอ้โหโอ้โหหายหายโอ้ยโอ้ยเหมือนโดนก็อดซิลล่าตามอะไรยังไงอย่างนั้นนะครับ ก็อดซิลล่าหรือเปล่ามึงเนี่ยฮะ ฮะ โอเค นี่ ยิง ยิง ไม่ตายด้วยนะครับ 7K โอริโอ5 บาทมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับตอนนี้ค่ำมืดกันแล้วนะฮะไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้ผม มาอยู่แถวนี้แล้วนะฮะใกล้จะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา จักรยานไปแล้วกันนะครับ รถแรงแกงหุกเหมือนเดิมนะครับมันจะอยู่แถวๆชายเขาตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูกัน นะครับจะไต่มันขึ้นไปเลย ขึ้นเลยขึ้นไปเลย นะครับเรามาเจอมันตอนดึกๆดีกว่านะครับไม่รู้ว่ามันนอนหรือยังนะ โอเคลงไป ใจเย็นใจเย็น มีหลอดเลือดแล้วครับมีหลอดเลือดแล้ว มีหลอดเลือดแล้วแปลว่าอยู่แถวนี้แน่นอน อยู่แถวนี้แน่นอนอย่าโผล่มาแบบแหมนะเฮ้ยกูกลัวนะเฮ้ย กูตกใจนะเฮ้ย นั่นหรือเปล่า ลงไปดูดิ นะครับ นี่โอ้โหมาแล้วเอาจักรยานกูไปซะแล้ว นะครับ what the fuck แน่แน่แน่หวัดดี หวัดดีเพื่อน ว่าไงมาหาเราเหรอ มาหาเราเหรอครับอ้าวมีสะดุดมีสะดุดอ้าวไอ้นู่นมันเล็งไป นี่เฉยเลยเว้ยมันเล็ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งจะมากัดกูแล้วเนี่ย what อะไรทำไมนี่นี่ ฟันอีกฟันขาฟันขาฟันแข้งฟันขา อ้าวอ้าวนิ่งเลยอ้าวตายนึกว่าตาย นี่จุดอ่อนแกอยู่ขาไหนขาไหน ไม่รู้ what the fuck เนี่ยอย่าตามขึ้นมาอย่า ไปไป ไปเลยแม่งถ้าขี่ได้เนี่ยมันจะเฟี้ยวมากนะครับ นะ นี่ โอเคโอเคมุดหัวเข้าไปแล้วน่ะ ฮะไอ้หำมึงจะมุดหัวเข้าไปแล้วน่ะ ฮะฮะฮะนี่มีหลบด้วยมีหลบด้วยกลัวกลัวดิกลัวปืนดินะครับ นะ โอเค ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากมาเจอไดโนเสาร์ก็โหลดไปลงกันได้นะครับก็ไงถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับผมรักผมและอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามผลงานผมต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ